สวัสดีค่ะ สวัสดีครับติ๊สวัสดีครับพี่ๆเร็ว วันนี้นะคะเมย์ก็มากับน้องแมวของเมย์นะคะ ที่ชื่อว่าน้องมิงโก้นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็อยู่กับเมย์มาประมาณสัก เจ็ดถึงแปด เดือนแล้วนะคะ เขาง่วงอ่ะ ก็คือจะมาแชร์นะคะ เกี่ยวกับประสบการณ์นะคะ ที่มิงโก้เนี่ยเคยเป็นหัดมานะคะ เผื่อใครก็ตามที่กำลังจะประสบปัญหาอยู่นะคะ อาจจะมาฟังคลิปนี้แล้วก็ดูซิว่ามีอาการเหมือนมิงโก้หรือเปล่า แล้วถ้าเกิดเป็นหัดแล้วเนี่ยมีวิธีการดูแลรักษาน้องยังไงนะคะ น้องถึงหายนะคะ เพราะว่ามิงโก้เนี่ยก็คือเป็นผู้รอดชีวิตจากหัดมานะคะ โอเคค่ะ สำหรับ เรื่องแรกนะคะ ที่เมย์จะมาพูดคุยนะคะ ก็คือเรื่องของอาการก่อน ตอนที่มิงโก้เป็นหัดเนี่ย มิงโก้อายุได้ประมาณ เจ็ด สัปดาห์ ซึ่งอันเนี้ยเนี่ยอยากจะขอเตือนคนที่อยากเลี้ยงแมวนะคะ ว่าถ้าอยากเลี้ยงแมวเนี่ยต้องรอให้เขา อ่า ไปนอนก่อน อ่า ไปครับ ไปครับ ต้องรอให้เขาเนี่ย เอ่อ อายุสักประมาณ สาม เดือน ก็คือหย่านมให้เรียบร้อย แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ หย่านมก่อน แล้วก็ฉีดวัคซีนก่อนเนอะ ถึงจะรับเขามาเลี้ยงได้อย่างเงี้ยค่ะ เขาถึงจะแบบสุขภาพดีแข็งแรงปลอดภัยนะคะ แต่อย่างเมย์เนี่ยเป็นความผิดของเราเอง ก็คือเรารับน้องเขามาไวเกิน ดังนั้นภูมิต้านทานของเขาเนี่ยก็ยังมี มีไม่เต็มที่นะคะ รวมถึงต้องแบบ
ชั่วโมงต้องเรียนห้องน้ำนาฬิกา
อดนมแม่ ทั้งๆที่มันยังไม่ถึงระยะเวลาที่เขาจะหย่านมเนาะ
ไม่ใช่สิ ไม่ได้เปิดใกล้ๆนะ
ก็ทำให้เขาภูมิตกได้นะคะ ซึ่งอาการของเขาก็คือจะมีอาการท้องเสีย แต่สำหรับอาการของแมวที่เป็นหัดทั่วไปนะคะ
หรอ
นอกจากท้องเสียแล้วเขาอาจจะมีการคลื่นไส้อาเจียนทานอาหารไม่ได้
แต่ฉันไม่เคยฉันแบบมีสภาพโดนก็เลยไปก่อนไม่มี
หรือว่าแม้กระทั่งถ่ายเป็นเลือดซึ่งอาการแรกๆของมิงโก้เนี่ยก็คือท้องเสียอย่างเดียว
ไม่ยิงเลย ตก ไม่ได้เท่าไหร่นะฉัน
แล้วก็พาไปพบคุณหมอ คุณหมอก็ให้ทำ test ก่อนเลย test นั้นนะคะ ชื่อว่า เอฟ พี วี นะคะ ตัวนี้จะเป็นการ test ว่าน้องมีเชื้อพาโวไวรัสหรือเปล่านะคะ ถ้ามีเชื้อพาโวไวรัสก็คือน้องเป็นหัด ซึ่งผลออกมาก็คือผลเป็นบวกน้องเป็นหัดนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการตรวจเลือดเพื่อดูว่าเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เพื่อดูการติดเชื้อ ซึ่งผลปรากฏว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยก็สูงเกินเกณฑ์นะคะ ซึ่งแปลว่าน้องเนี่ยมีการติดเชื้อแทรกซ้อน เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นโรคหัดเม็ดเลือดขาวมันจะต่ำ แต่พอมันสูงเนี่ยคุณหมอก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะมีการติดเชื้อแทรกซ้อนจากเชื้อที่ฉวยโอกาสนะคะ ซึ่งหลังจากรู้ว่าน้องเป็นหัดก็พาน้องแอดมิดที่โรงพยาบาล
ไม่ได้ด้วยเมโลก็ โก
ประมาณสัก สี่ถึงห้า วันนะคะ ซึ่งในระยะเวลาที่แอดมิดเนี่ยคุณหมอก็มีการให้น้ำเกลือ เพราะว่าน้องมีอาการท้องเสียใช่ไหมคะ ก็จะต้องให้น้ำเกลือเพื่อป้องกันน้องช็อกนะคะ แล้วก็มีการให้ยาตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นยากระตุ้นภูมิ เนื่องจากว่าโรคหัดเนี่ย มันเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสเนอะ มันไม่มียาแบบฆ่าเชื้อแบบแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ย ทานแล้วหาย แต่ว่ามันจะต้องอาศัยการที่ภูมิคุ้มกันของร่างกายของตัวเขาเองเนี่ยจะต้องขึ้นมาที่ต่อสู้กับตัวเชื้อโรคนะคะ ดังนั้นก็จะมีการฉีดยาที่เรียกว่า อินเตอร์เฟอรอนโอเมก้า ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นเหมือนพระเอกในการรักษาเลยก็ว่าได้เนาะ สำหรับ สำหรับความคิดเมย์นะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่า ยาตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะราคาสูงนะ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะเห็นผลกว่า ยาอื่นๆทั่วไปนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็น เข้าไปกระตุ้นภูมิในร่างกายของเขานะคะ ให้สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาต่อสู้กับเชื้อโรคร้ายเหล่านั้นนะคะ ซึ่งยาเนี้ยขวดละ ห้าพัน นะคะ หนึ่งขวดสามารถแบ่งฉีดได้ สาม วัน แต่ด้วยความที่ตอนนั้นน้องตัวเล็ก เพราะว่าอายุ เจ็ด สัปดาห์เนี่ยก็แบ่งฉีดได้ประมาณ สี่ วัน แล้วก็รอดูอาการอีก หนึ่ง วัน รวมเป็น ห้า วันที่นอนโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็รับน้องกลับมารักษาดูแลต่อที่บ้านนะคะ โดยยาที่คุณหมอให้กลับมาที่บ้านเนี่ยก็จะเป็น พวกธาตุเหล็กนะคะ เพราะว่า น้องเนี่ยเริ่มถ่ายเป็นเลือดแล้วด้วยการดำเนินของโรคเนี่ยมันค่อยๆไต่ไต่ระดับไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะต้องมีธาตุเหล็กเพื่อชดเชยเลือดที่สูญเสียไปนะคะ แล้วก็จะมี ยาปฏิชีวนะนะคะ แล้วก็ยาที่เป็นอินเตอร์ฟีรอนแบบแบบทานนะคะ คือนอกจากแบบฉีดเนี่ยก็ยังมีแบบทานนะคะ ซึ่งให้น้องกลับไปทานที่บ้านได้ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมียาที่แบบ เมย์ก็ไปปรึกษาทางเพจต่างๆอย่างเงี้ยให้เขาแนะนำเขาก็บอกว่ามันมีตัวนึงนะกินดี คุณหมอก็บอก กินได้จะชื่อว่า วี โฟร์ ค่ะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวกระตุ้นกระตุ้นภูมิถือว่าเป็นอาหารเสริมสำหรับน้องแมวดีกว่านะคะ ค่ะ แล้วก็หลังจาก รับน้องกลับมาที่บ้านแล้วก็ทานยาปฏิบัติตัวตามที่คุณหมอบอกนะคะ ก็ประมาณอีกสามอาทิตย์ก็ไปตรวจเลือดอีกทีพบว่า น้องไม่มีเชื้อพาร์โวไวรัสแล้วนะคะ คือหายแล้วระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยก็คือประมาณ สี่ สัปดาห์นะคะ ในการรักษาแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์นะคะ ค่ะสำหรับเรื่องอาหารการกินของน้องนะคะ เวลาเอาน้องมาที่บ้านเนี่ย คุณหมอก็บอกว่าเรื่องพวกอาหารต่างๆเนี่ยก็ให้ทานตามที่คุณหมอแนะนำนะคะ ซึ่งคุณหมอเนี่ยจะแนะนำเป็นตัวอาหารเปียกนะคะ ในช่วงแรกๆที่ทำการรักษานะคะ ก็จะมีสองสูตรที่ให้ทานสลับกันไปนะคะ ก็คือจะมีตัว Royal Canin สูตร Recovery นะคะ ตัวนี้จะสำหรับแมวป่วย ซึ่งจะมีกลิ่นหอมแบบน่าทานมาก แล้วก็แบบเนื้อก็จะแบบเหลวๆ แบบเคี้ยวง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นสูตรแกสโตรสำหรับน้องแมวที่มีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้นะคะ ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยก็จะไปช่วยปรับสมดุลลำไส้ของเขานะคะ ทำให้แบบเขาขับถ่ายดีนะคะ ตัวนี้ก็คือจะให้สลับสลับกันไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะเบื่อเอาเนาะ สำหรับการดูแลอื่นๆนะคะ ที่สำคัญเวลาน้องเป็นหัดนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือการดูแลรักษาความสะอาดนะคะ เพราะว่า ตัวอุจจาระของเขาเนี่ยถือเป็นตัวที่แพร่กระจายเชื้อโรคเลยนะคะ แมวหัดที่ติดกันส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะติดจากตัวอุจจาระนะคะ การหายใจนะคะ สารคัดหลั่งต่างๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยพอเราพอเราเนี่ยรับเขากลับมาที่บ้านนะคะ เราต้องทำความสะอาดกระบะทรายของเขา เพื่อป้องกันการติดเชื้อซ้ำซ้อนของเขานะคะ ไม่งั้นมันก็จะวนๆๆติดอย่างเงี้ยไม่หายสักทีนะคะ สำหรับการรักษาความสะอาดนะคะ ก็คือจะใช้ตัวเดตตอลนะคะ ที่จะเป็นสูตรที่ฆ่าเชื้อทั้งไวรัสแล้วก็แบคทีเรียนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวไฮเตอร์ ซึ่งจะเป็นน้ำยาซักผ้า แต่จะต้องเป็นน้ำยาซักผ้าขาวอย่างเดียวนะคะ ซึ่งจะมีเฉพาะแค่ขวดสีฟ้ากับขวดสีชมพูนะคะ ถ้าเป็นยี่ห้อไฮเตอร์ ถ้ามันจะเป็นน้ำยาซักผ้าสีอย่างเงี้ย เข้าใจว่าสูตรเคมีส่วนประกอบมันจะคนละตัวกันนะคะ และที่สำคัญสมมติว่าเรามีการทำการฆ่าเชื้อแล้วเนี่ย ก็ต้องเช็ดอีกทีนะคะ ด้วยน้ำสะอาดนะคะ เพื่อป้องกันว่าเขาเนี่ยอาจจะมาเลียสิ่งที่เราทำความสะอาดไปก็กลายเป็นว่าเขาแบบกินสารเคมีเข้าไปอีกเนาะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดในการรักษาน้องแมวจากโรคหัดนะคะ นั่นก็คือกำลังใจนั่นเองค่ะ เมย์เชื่อว่าน้องแมวของทุกคนนะคะ จะต้องรับรู้ได้แน่ๆว่าเราเนี่ยรักเขามากแค่ไหนนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเอ่อส่งความรักแล้วก็กำลังใจให้เขาไปเยอะๆนะคะ เพราะว่าตอนที่มิงโก้ป่วยเนี่ย เวลาไปอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย เขาก็เวลาเรามาเยี่ยมเนี่ย เขาก็จะแบบ ร้องแบบรู้ว่าแบบแม่มาเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ย แบบคิดถึงอะไรเงี้ย อยากกลับบ้าน พอกลับบ้านเนี่ยเราก็เอาใจเขาเต็มที่เลยนะคะ แบบหนูต้องหายนะ สู้ๆนะลูกนะ แบบโอ้พูดกับเขา เขารับรู้ได้แน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ อย่างที่บอกไปว่าถ้ารับแมวมาเนี่ยต้องพาต้องรับมาตอนที่เขาเนี่ยฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยมีวัคซีนที่ป้องกันโรคหัดได้แล้ว ซึ่งมันคุ้มค่ามากๆสำหรับวัคซีนกับค่ารักษาเนี่ยคือมันเทียบกันไม่ได้เลย อย่างค่ารักษาที่มิงโก้เนี่ยที่เสียไปเนี่ยคือประมาณ เกือบเกือบ สองหมื่น ได้ แต่ว่าค่าค่าวัคซีนเนี่ยอยู่ที่ประมาณไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งคุ้มค่ามากๆ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคราวหน้านะคะ จะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามอีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะ